นิสัยการจำของคน 4 แบบ ถ้ารู้นิสัยการจำของตัวเองแล้ว จะเพิ่มความสามารถในการจำของตัวเองได้มากถึง 5 เท่า ถ้าใครนะอยากรู้นิสัยการจำของตัวเองค่ะว่าตัวเองเป็นคนจำแบบไหนไทป์ไหนใน 4 แบบนะ อยากให้ดูคลิปนี้ให้จบ คำถามแรก ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาครูถามก่อนเลยว่า คุณคิดว่าเรามีนิสัยการจำที่เหมือนกันไหมแต่ละคน ใครว่าเหมือนพิมพ์เหมือน ใครว่าไม่เหมือนพิมพ์ไม่เหมือน คิดว่าตัวเองจำเหมือนเพื่อนไหม ใครว่าเหมือนพิมพ์เหมือน ใครว่าไม่เหมือนพิมพ์ไม่เหมือน คำตอบนะคะของคนส่วนใหญ่จะพบว่าเรามีนิสัยการจำที่ไม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่านิสัยของการจำนะคะ ได้รับการที่วิเคราะห์วิจัยนะครั้งแรกในปี 1992 นะคะ โดยคุณเฟลมมิงแล้วก็คุณมิลส์นะคะ เขาค้นพบว่ามนุษย์เราเนี่ยมันมีนิสัยของการจำอยู่ถึง 4 แบบเลยที่ทุกคน และนิสัยการจำ4แบบนี้เขาเรียกว่า four learning style นะคะ หรือ VARK model นั่นเอง V เนี่ยคืออะไร V เนี่ยย่อมาจาก visual visual คือตา ทุกคนพิมพ์ตา visual คือสายเรียนรู้ได้ด้วยตา นะคะ A ย่อมาจาก auditory คือสายเรียนรู้ได้ด้วยการฟังหรือเสียงนั่นเอง R ย่อมาจาก reading and writing ก็คือเรียนรู้ผ่านการจดแล้วก็การอ่าน K ย่อมาจาก kinesthetic คือเรียนรู้ผ่านร่างกาย ผ่านความรู้สึกต่างๆในร่างกาย ซึ่งนะคะสิ่งที่เราค้นพบนะสาย visual นะคะ คนไหนที่จะเรียนรู้ผ่านตาจะมีนิสัยแบบนี้ค่ะ คนที่เรียนรู้ผ่านตาจะเรียนรู้ได้ดีถ้า 1 ถ้ามีภาพกราฟิกให้กับเขา เช่นในสิ่งที่คุณอ่านน่ะ มันจะเป็นพวกลูกศร มีชาร์ต มีไดอะแกรม วิธีของกลุ่มนี้นะ คือจะจดจำเป็นสัญลักษณ์ จดจำได้ดีถ้ามีภาพประกอบ วิธีรู้ได้ยังไงว่าคุณเป็นสาย visual ดูง่ายๆเลย คือเวลาที่คุณบอก GPS หรือบอกทางคนน่ะ คนกลุ่มนี้จะชอบบอกเป็นรูปทรงหรือสี เช่นบอกพี่ๆคะ อย่าลืมเลี้ยวขวาตรงบ้านหลังสีแดงๆค่ะ หรือว่าบ้านหลังคาสีแดงๆ คือเขาจะจำสีหรือรูปทรงมาก่อนน่ะ แล้วก็จะชอบมากที่แบบคนแต่งตัวสีสันสุดฉาดแบบตาฉันชอบจังเลยอะไรเงี้ย คือเป็นสายตา เดี๋ยวครูแอมมี่พูดคลิปนี้ให้จบนะ แล้วเดี๋ยวให้ทุกคนนะลองวิเคราะห์ว่าตัวเองเป็นสายไหน แล้วมาพิมพ์คอมเมนต์บอกกัน แล้วรู้ได้ยังไงว่าตัวเองเป็นสายนั้นด้วยนะ โอเค ต่อนะคะ สายที่2ตื่นเต้นกว่าเดิมอีก สายฟังค่ะทุกคน auditory ฟังนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยจะเรียนรู้ได้ดีเลยนะคะ ถ้ามันมีการฟังเสียงกันเกิดขึ้น เช่น ฟังเทป ฟัง YouTube ฟังพอดแคสต์ คือดูง่ายๆ กลุ่มนี้ชอบฟังพอดแคสต์ โอ้โห เป็นที่โปรดปรานมาก ชอบฟังวิทยุ ชอบฟังเพลง ฟังอะไรเงี้ย แล้วเวลาฟังอ่ะ มันไม่ใช่ฟังอย่างเดียวด้วย <laughs> ทุกคนเขาจะแบบพูดปากเปล่าตามอ่ะ สมมติถ้าเกิดฟังเพลงเขาจะแบบร้องเพลงตาม ร้องตาม หรือถ้าฟังกลอนเขาก็จะจำกลอนได้ในระยะเวลาสั้น ฟังเพลงก็จะจำเนื้อร้องได้แบบในเวลาอันสั้น คือเขาฟังได้ดีอ่ะ แล้วเขาก็ชอบแบบใครพูดปากเปล่ามา สายนี้น่าง่ายมาก ทุกคนจำง่าย เวลาคุยไลน์จะชอบบอกว่าโทรไลน์ได้ไหม <laughs> คือมันแบบสายฟังสายพูดสายคุยอ่ะ แล้วเวลาอ่านเขาจะชอบอ่านออกเสียงดังๆ ยิ่งแบบอ่านแล้วพูดตาม โอ้โห เป็นของโปรดของเขา เขาจะชอบมากสายนี้ กลุ่มนี้นะคะ ถ้าฟังแล้วพูดตามจะดีกว่า ที่ฟังแล้วไม่ได้พูดตามนะคะ สังเกตง่ายๆ คือกลุ่มนี้จะชอบอัดเสียงเวลาเลคเชอร์ เอามาฟังในภายหลังนี่แหละคือกลุ่มสายฟัง ใครเป็นนะคะ รบกวนพิมพ์ฟัง ใครเป็นสายตา รบกวนพิมพ์ตา ใครเป็นสายฟัง รบกวนพิมพ์ฟัง ต่อค่ะ เป็นสาย reading and writing สายนี้เนี่ย ครูเรียกกลุ่มนี้ว่า note taker เป็นกลุ่มแบบทำโน้ตเก่งๆ คือเขาจะเรียนรู้ได้ดีถ้าเขาได้จดคำศัพท์ กลุ่มนี้เป็นอะไรไม่รู้ ถ้าแบบมีคำศัพท์มานะ จะชอบแบบจดศัพท์นั่นนู่นนี่ แล้วเขาจะเรียนรู้ได้ดี ถ้าหากว่าเขาได้อ่านแล้วก็ สกัดอะเรียกว่าสกัดความรู้เนื้อหาที่อ่านด้วยความรู้ด้วยตัวเองอะค่ะ คือเขาจะไม่ชอบนะคะ กลุ่มนี้จะไม่ชอบอ่านชีทของใครเท่าไหร่ อยากจะรู้ให้ลึก ถ้าอ่านหนังสือเนี่ยจะชอบอ่านแล้วทำโน้ต กลุ่มนี้จะเจอเยอะเจอบ่อยในคลาสครูแอมมี่ คือพอครูแอมมี่สอนไปแล้ว เขาก็จะจดสรุปกันอีกรอบ แล้วมีความสุขด้วย จะไม่มีความทุกข์เลยนะ คือเขาอ่านแล้วก็จะจดสรุป ครูคะ หนูจะสรุปให้ครูอีกรอบค่ะ หนูทำลายมือน่ารักไหมคะ ปุ๊กปิ๊กไหมคะ เนี่ยคือ <laughs> นี่คือกลุ่ม reading and writing เขาจะเข้าใจได้ดี ถ้าหากว่าทำชีตสรุปด้วยตัวเอง และจะหงุดหงิด เวลาที่แบบอ่านชีตสรุปของใครแล้ว แม้กระทั่งอ่านชีตครูแอมมี่เองก็จะแบบว่า ครู หนูว่ามันละเอียดกว่านี้ได้อีก หนูชอบวาดรูปการ์ตูน หนูก็เลยเอามาสรุปของหนูเองอีกรอบ คือไม่ว่ากัน คือมันเป็นสไตล์เขานะคะ กลุ่มนี้คือ note taker คือกลุ่มทำโน้ตเลยผลิตชีตอะเอาง่ายๆ แล้วเป็นที่รักของเพื่อนมาก เพื่อนก็จะแบบแกฉันขอยืมชีตหน่อย อะไรอย่างงี้ ใครเป็นกลุ่มนี้ พิมพ์อ่าน อ่านเขียนเนี่ย คือกลุ่มนี้เลย พิมพ์อ่านเขียนกลุ่มนี้ แต่กลุ่มนี้จะรู้สึกว่างเปล่า ถ้าเรียนไปเราไม่ได้จดโน้ต กลุ่มนี้จะหงุดหงิด ถ้า ฉันฟังแล้วฉันไม่ได้จด คือเขารู้สึกว่าการอ่านอะ แล้วต้องเขียนนะมันคือหัวใจมันคือชีวิตของเขาอะค่ะ ครูแอมมี่เนี่ย จะบอกงี้นะ ทุกคนน่ะเป็นทั้งสี่การเรียนรู้ในหนึ่งคนมีเหมือนกันหมด แต่ว่าแต่ละคนจะมีบางอย่างมากมากน้อยไม่เหมือนกัน ครูแอมมี่เนี่ยจะเป็นฝ่ายฟังแล้วก็สาย reading and writing ไม่งั้นทำ mind map สรุปอย่างนี้ไม่ได้หรอก คือเป็นคนชอบทำโน้ตเหมือนกัน เป็นคนแบบนี้เหมือนกัน อ่ะ ใครเป็นพิมพ์อ่านเขียนค่ะ ใครเป็นพิมพ์อ่านเขียนนะคะ ตอนนี้เราเริ่มรู้ตัวกันแล้วนะคะ เริ่มรู้ตัวกันแล้ว และสุดท้ายสาย kinesthetic คือจะเรียนรู้ได้ดีถ้าจดจำทุกสิ่งผ่านอารมณ์ คือความรู้สึกถ้าให้เขาได้ลองทำบทบาทสมมุตินะ เขาได้ลองเล่าเรื่องนะ แต่งนิทานเชื่อมโยงกับเนื้อหาที่เขาจำนะ เขาจะชอบ เขาจะชอบแบบ ดูง่ายๆ เป็นนักกีฬา ถ้าเป็นนักกีฬาเนี่ยคือจะรู้วิธีการแบบจำท่าบอลเดาะบอลว่ายน้ำปั่นจักรยานขับรถคือเรียนไม่กี่ทีก็คือทำได้แล้วอะไรเงี้ย เช่นอ่านไปเดินไป กระโดดวิ่งก่อนอ่านนี่คือสายนี้เลย เทคนิคนะคะ ถ้าเกิดต้องการให้สายนี้จำได้ดีนะคะ กรุณา อ่านไป กรุณากระโดดนี่ไงเมื่อกี้ถึงให้กระโดดไง กระโดดแล้ววิ่งก่อนอ่าน กลุ่มนี้จะจำได้ดี เพราะมันจำด้วยร่างกายของเขา เก็ตไหมนั่นคือคำตอบ นี่คือเหตุผลค่ะทำไมบางคนถึงไม่ชอบอ่านหนังสือเป็นหนาๆตั้งๆ เพราะมีคนเพียงกลุ่มเดียวที่ชอบอ่านหนังสือหนาๆตั้งๆ คือ reading writing คืออ่านสายอ่านสายเขียนน่ะเขาจะชอบ แต่สายที่เป็นตาสายฟังสายร่างกายจะไม่ชอบเลยค่ะ นั่นคือเหตุผลที่ว่ามนุษย์เราไม่เหมือนกัน และการที่เราอ่ะจะไปยัดเยียดเอาหนังสือหนาๆเป็นตั้งๆ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ มันเหมาะกับแค่สายอ่านสายเขียนเท่านั้น ใครว่า คลิปนี้ดีและมีประโยชน์ และสามารถเอาไปใช้ได้ รบกวนพิมพ์ว่ามีประโยชน์นะคะ ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์รบกวนพิมพ์ว่ามีประโยชน์เนาะ เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนบางทีไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองอยู่สายไหน วันนี้คิดว่าน่าจะเคลียร์แล้วแหละว่าตัวเองอยู่สายไหนถูกไหมคะ อ่ะต่อไปค่ะ แล้วคุณล่ะคะ วันนี้คุณรู้แล้วหรือยังว่าคุณมีนิสัยจำแบบไหน รบกวนพิมพ์คอมเมนต์บอกครูแอมมี่ทีนะคะ จะได้ รู้นะคะว่าแต่ละคนเป็นยังไง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชอบการติวของพี่แอมมี่ไหม ถ้าใครนะคะอยากให้พี่แอมมี่ทำคลิปแบบไหนเพิ่มเติมนะคะ ทุกคนสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลย แล้วทุกๆคอมเมนต์นะคะ พี่แอมมี่จะอ่านและก็ตอบด้วยตัวเองค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามีเรื่องไหนที่น้องอยากรู้จริงๆ มีคำถามทิ้งนะคะ ตรงคอมเมนต์ไว้เลย โดยน้องๆนะคะสามารถกด subscribe นะติดตามและสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่องทางนี้ไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในทุกคลิปสำคัญ พี่แอมมี่เชื่อว่าทุกคลิปนะจะต้องมีบางคลิปแหละเปลี่ยนชีวิตน้องนะคะ